โปรดเกล้าถอดยศทหารเรียกคืนเครื่องราชนาวาอากาศโทฐานหนีทหารวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ถอดยศทหารและเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ถอดนาวาอากาศโทธงไทยสวนชิมพลีนายทหารสัญญาบัตรสังกัดกองทัพอากาศออกจากยศทหารตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน สองห้าห้าแปด เนื่องจากกระทำความผิดฐานหนีราชการทหารในเวลาประจำการตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติยศทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติยศทหารฉบับที่ หก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ประกอบระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วยผู้ซึ่งไม่สมควรจะดำรงอยู่ในยศทหารและบรรดาศักดิ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยเจ็ด ข้อ สอง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นตรีตราภรณ์ช้างเผือกตรีตาภรณ์มงกุฎไทยจตุลถาภรณ์ช้างเผือกจตุลถาภรณ์มงกุฎไทยที่ได้รับพระราชทานทุกชั้นตราตามข้อ หก และข้อ เจ็ด วงเล็บ สี่ ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทั้งนี้นาวาอากาศโทธงไทยสวนชิมพลีเป็นผู้ถูกถอนชื่อออกจากรายชื่อผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องแล้วประกาศณวันที่ แปด พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ